สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก ฮักแพงสู่คนครับผม อันนี้หน้าขาวๆนี่ ข่อยทาครีมเนาะข่อยทาแป้งเด้อพี่น้องมันร้อนหลาย หลังจากไปถางหญ้าถางหยังมาแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุดครับ ทาแป้งพี่น้องให้มันเย็นเนาะเสียงพัดลมนะเด้อพี่น้อง ถึงเวลามาพูดคุยกันคือเก่าพี่น้อง ฮอดเวลามาพูดคุยกัน ถ้าบ่าวเพชรเคยบอกพี่น้องแล้วว่า ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่แบบ บ่ได้โฟกัสในคลิปเฮา เพิ่นถามเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องส่วนตัวเฮา ในเชิงแนะนำใส่ร้าย หวังดีประสงค์ร้ายนะพี่น้องเอ้ย ถ้าคนที่เพิ่นบ่มักเฮาน่ะ เพิ่นเว้ามาพี่น้องบอกว่าบ่าวเพชรอย่าใส่ใจเด้อแต่คันมันเห็นแล้วมันก็เข้าหูคือเก่าพี่น้อง มันก็เข้าในมันสมองเฮาคือเก่าน่ะข้อยก็เลยอยากเว้าผ่านไปว่า ถึงเพิ่นบ่ตั้งใจฟังของข่อยมันก็เข้าสมองเพิ่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเพิ่นถามมาเฮาก็ต้องตอบเนาะพี่น้อง เพิ่นถามนอกประเด็นเฮาก็ต้องตอบในที่เพิ่นอยากจะรู้ กะ บ่าวเพชรแต่เก่าบ่าวเพชรก็สิเคยเว้านิดๆหน่อยๆนำคลิปแต่ละคลิปเนาะเว้าแบบผ่านๆแต่ว่าคลิปนี้บ่าวเพชรสิขอเว้าให้ฟังอย่างละเอียดเลยเด้อพี่น้อง อย่างอีหลีเลยที่เพิ่นเข้าใจผิดแบบนั้นเพิ่นถามมาเนาะ ข้อยก็อยากเว้าให้เพิ่นเข้าใจถึงเพิ่นบ่ฟังเพิ่นบ่รับรู้อย่างน้อยมันก็เข้าหัวเข้าสมองเพิ่นเนาะผู้ถามเนาะ แล้วก็อยากให้พี่น้อง FC คนทั่วไปที่ติดตามแล้วก็บ่ได้ติดตามผ่านมาเห็นคลิปเพิ่นอาจสิเห็นช่องที่ทำลายของเฮาแล้วมาเห็นต้นฉบับมันอาจสิว่าเออมันเป็นจังซี่จังซี่อย่างน้อยเพิ่นก็สิเข้าใจเนาะ แป้งเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นอิหยังเด้อก็ทาแป้ง เขาเบิ่งเวลาว่านำบ่ยามมันดับ อากาศมันร้อนพี่น้อง มันครึ้มแต่มันก็บ่ลมแหม เลยเปิดพัดลมแล้วก็หันพัดลมไปมันก็เสียงดังอยู่ ซึ่งเพิ่นก็เว้าว่า ข่อยกับน้องมนต์เนี่ย เป็นบุคคลเสียงดัง สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน เพิ่นเว้านะเพิ่นเว้าให้เฮา ไม่มีใครคบ ไม่มีใครอยากเล่นด้วย มีแต่ผิดกับคน ผิดกับคนในหมู่บ้าน ไม่มีใครเล่นด้วย เว้าง่ายๆซะข่อยอ่านนำเพิ่นมา แล้วข่อยก็ อยากสรุปยอด ในความคิดที่เพิ่นเว้ามาในเชิงใส่ร้ายครอบครัวข่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเขาเว้าเป็นภาษาอีสานผสมไทยให้พี่น้องฟัง เพิ่นก็สิเว้าในเชิงว่า ครอบครัวพวกเธอนี่ ได้ยินว่าผิดกับคนในหมู่บ้าน ไม่เอาใคร ทำว่าตัวเองมีเลินเล่อทำตัวหยิ่งจองหอง ไม่ยอมก้มหัวให้ใครไม่ยอมคบสมาคมกับใคร อยู่แต่ครอบครัวตัวเองไม่สนใจใคร อยากพูดอะไรก็พูดเสียงดังเวลาไลฟ์สดเวลาทำคลิปก็เสียงดังโหวกเวกโวยวาย ผิดกับคนไปทั่วจนไม่มีใครอยากคบ เวลา เขามาทำบุญให้กับหลวงปู่ตา ดอนปู่ตาแม่พี่น้องบ้านข่อยมันไกลดอนปู่ตาห่างประมาณ100 เมตร200 เมตรนี่แหละ เวลาชาวบ้านเขามาทำบุญให้ดอนปู่ตาหรือมาทำอะไรให้ดอนปู่ตา ก็เถียงกันตบตีกันสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้านเด้พี่น้องมันธรรมดาเด้ สร้างความเดือดร้อนเวลาไลฟ์สดร้องกุ๊กกุ๊กกากาก จนคนในหมู่บ้านเขาเอื้อมระอาเด้พี่น้องไม่มีใครอยากคบด้วย ว่าใส่ร้ายขนาดนั้นหมดเด้พี่น้อง ถ้าเกิดว่าคนที่เพิ่นผ่านมาเห็นคลิป แล้วเพิ่นก็คิดกับครอบครัวเขาแบบนั้นมันก็เสียหายเด้พี่น้อง ข้อยก็เลยก็อยากออกมาบอกในสื่อโซเชียลของข่อยว่าอย่างน้อยก็มีคนผ่านมาเห็นคลิปข่อยเพิ่นก็จะได้เข้าใจหรือบ่ได้เข้าใจอย่างน้อยเพิ่นก็ได้ฟังความคิดจากครอบครัวข่อย ความรู้สึกจากคำของข่อยเนาะ ซึ่งมันบ่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาคลิปข่อยเลย มันเป็นเรื่องนอกเรื่องนอกประเด็น แบบ สมมุติว่าข่อยไปรู้จักกับไผเอาข่อยสิเว้าตัวอย่างให้ฟัง สมมุติว่าข่อยรู้จักกับนายก่อจังซี่ นี่แหละปัญหาคือว่าผู้ข่อยบ่อยากถ่าย คนในหมู่บ้านเขาสิบอกจริงๆเลยเด้อพี่น้องเอาข่อยตอบอันนี้เป็นข้อๆไปก่อนเนาะเพราะว่าเขาตั้งกล้องแบบเว้าไปเลยนะพี่น้องเขาบ่ได้หยุดกล้องหยุดหยัง เพิ่นว่าผู้ข่อยนี่บ่เข้าบ้านเข้าเมืองยิงจองหองยิงยโสว่าตัวเองครับ เวลาเพิ่นมาเฮ็ดหยังอยู่ดอนตะปูเราเสียงดังโวกวากโวยวายบ่เข้าคนบ่มีไผคบเอาข่อยได้ตอบเขาเด้อ จริงๆแล้วนะผู้ข่อยบ่ได้ผิดกับไผบ่ได้สั่งกับไผแล้วก็บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน แล้วคนในหมู่บ้านที่ข่อยอยู่เนี่ยเพิ่นก็ดีพี่น้องเอ้ยอัธยาศัยดีไปไสมาไสเพิ่นก็ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส ถึงข่อยบ่ได้ฮักกับเพิ่นเป็นการส่วนโตแบบพาครอบครัวไปเล่นเฮียนซ่านเพิ่น มีเพิ่นเอิ้นไปเล่นเขาก็ยังบ่กล้าไปพี่น้อง ถึงไปเขาก็บ่ถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพราะว่าหยังเพราะว่า นี่ล่ะข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปเล่นกับไทหมู่บ้าน เพิ่นก็เลยมองหมู่ข่อยว่าผู้ข่อยบ่มีหมู่แล้วก็ตื่มตอนว่าผู้ข่อยผิดบ้านผิดเมืองปากต่อปากเว้ากันเนาะเห็นนางมนต์แล้วเป็นคนแบบนี้ออกคลิปเห็นข่อยกับนางมนต์เฮ็ดคลิปแบบนี้ก็คือแต่ว่าเฮานี่ผิดกับคนไปทั่วเนาะ จริงๆแล้วเฮาบ่ได้ผิดกับไผในหมู่บ้านเลยพี่น้อง หมู่ข่อยก็ต่างคนต่างอยู่ไปมาก็ถามทักทายกันเป็นบุคคลธรรมดายิ้มแย้มแจ่มใสทั้งที่หมู่บ้านนี้เป็นคนอัธยาศัยดี ของเฮียนซ่านข่อยก็เปิดประตูไว้มีหยังไว้ก็บ่มีเสียบ่มีขโมยบ่มีหยังพี่น้อง บ้านบุข่อยนี่นะบ่ได้มีลักเล็กขโมยน้อยเลย ดีบ้านนี้อยู่เราปลอดภัยพี่น้องอยู่เราก็ตั้งเขาบ่ได้อยู่ได้ 2-3 ปีปานนี้ดอกไทบ้านไทเมืองเพิ่นไปมาเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายผู้ข่อยดีพี่น้อง คันข่อยสิเว้าก็สิว่าโอเวอร์นะเพิ่นก็อัธยาศัยดีคนในบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งบ่มีขี้กระบอกขี้ขโมยจังเนาะแก่หน่อไม้อันใดกินได้เขาก็ต้องถามเพิ่นก่อนก่อนข่อยสิไปหงไปหาว่าอันใดหากินได้เพิ่นบอกว่าได้เขาก็ยังไปเนาะพี่น้องเนาะ ปัญหาที่ข่อยบ่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังผูกพันให้กับFC เบิ่งเขาเลยมองว่าบ่ข่อยบ่ได้คบหมู่คบเพื่อนเพราะว่าหยัง แล้วเขาเลยจะยกตัวอย่างสมมุติบัดเนี่ย สมมุติว่าข่อยไปเล่นกับนายก่อซะเนาะ นายขอเนี่ยบ่มักผู้ข่อยบัด บ่มักครอบครัวผู้ข่อยก็สิเข้าไปตีสนิทนายกอบัดเนี่ย ไปเว้าใส่ร้ายใส่ไฟนายกอว่าข่อยนี่เป็นคนจังไดนั่นนางมนเป็นคนจังได ถ้าผู้ข่อยไปเล่นนำผู้ใดก็อยากไปศึกษาอยากไปรู้จักอยากไปเป่าหูเขาอยากไปเว้าทำลายครอบครัวผู้ข่อย บ่ว่าข่อยสิไปเล่นนำไผ ก็อยากไปเป่าหูเขาเข้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปเว้าใส่ร้ายใส่ไฟพี่น้อง นี่ล่ะข่อยกับเมียข่อยก็เลยบ่อยาก ไปถ่ายให้เห็นแล้วนะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องต้องเข้าใจผู้ข่อยเด้อถ้าผู้ข่อยไปถ่ายเล่นกับนายก่ออันนั้นนายขอที่บ่มักเนี่ยก็สิไปเป่าหูไปเว้าโน่นนี่นั่น เว้าดูต่อดูหลายคนนะเว้าไปเว้ามานายก่อแล้วก็เลยสร้างความวุ่นวายให้เพิ่นไปน้อง เขาก็เลยตัดปัญหากับน้องมนต์เลยว่าเอาประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมา มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ เอาเป็นว่าเฮาไปเล่นนำเพิ่นเฮาก็บ่ต้องถ่ายคลิปเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดไอ้ซุ่มเขาบ่มักเฮารู้จักอีกแล้ว เพราะว่ามันสินำความเดือดร้อนไปเพิ่นแหม อันบ่มักผู้ข่อยก็บ่ได้ว่าแต่ผู้ข่อยเด้คนรอบข้างที่มาเล่นนำผู้ข่อยก็ไปเว้า ถึงเพิ่นบ่ฟังเพิ่นก็รำคาญน่ะโทรไปกวนเพิ่น โทรไปกวนเพิ่นหรือไปหาเพิ่นจังซี่นะพี่น้อง ก็ผู้ข่อยก็เลยตัดปัญหานี่แหละผู้ข่อยบ่ไปถ่ายให้เบิ่งก็เลยคิดว่าผู้ข่อยบ่เล่นนำไผบ่เอาไผ ขนาดหน่วยงานที่เพิ่นเข้ามาในกี้มันยังถามผู้ข่อยว่ามีคนบอกว่าผู้เจ้านี่บ่เล่นนำไผบ่คบค้าสมาคมอิหยังบ่ ข้อยก็บ่อธิบายให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นฟังไปแล้วเพิ่นก็เข้าใจในเหตุผลที่ข้อยอธิบายก็สิบอกไว้เลยเด้อถึง ผู้ข่อยอยู่แบบนี้เพราะว่าผู้ข่อยเล่นกับชาวบ้านถ้าผู้ข่อยบ่ทาย ผู้ใดมาไปมาหาสู่ดีกับผู้ข่อยยิ้มแย้มแจ่มใสก็พูดคุยกันแต่ผู้ข่อยบ่ได้ทายให้เบิ่ง แต่ข่อยก็บ่ถึงสนิทมีฮอดเขาเจ้าเอิ้นไปเล่นเฮียนแต่ข่อยก็บ่ได้ไปเกรงใจแม่นไปเขาก็บ่ทายให้เบิ่งอีกแล้ว เนาะพี่น้องเนาะว่ามันสร้างความเดือดร้อนเฮาบ่อยากเอาความเดือดร้อนไปให้เพิ่น สมมุติว่าข้อยไปเล่นนำเพิ่นข้อยไปถ่ายคลิปเพิ่นซะ อ้าวบ่โดนนะคราวหนึ่งแล้วก็ว่าข้อยฟังว่ามีคนโทรมามีคนเข้ามาหาเอื้อยนู่นนี่นั่น มาสร้างความเดือดร้อนให้เอื้อยว่ารู้จักกับผู้โตบ่ เดี๋ยวประจานเด้อิหยังซี้นะพี่น้อง นี่ล่ะผู้ข่อยเลยบ่อยากไปนำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นข่อยก็เลยอยู่กับผู้ข่อยนั่นล่ะความหมายน้ำมนต์ว่าเลยอยู่เฉพาะสามพ่อแม่ลูกแต่บ่ได้เว้าเหตุผลให้ฟังหลายๆเรื่องหลายๆด้านแล้วนี่ข่อยอยากเว้าให้มันหลายๆด้านให้พี่น้องฟัง ก็เลยตัดปัญหาเลยคันหมู่ข่อยไปเล่นนำไผมันนี่สิบ่ถ่ายนอกจากพี่น้องหมู่ข่อยเองทางฝั่งลาวแล้วก็ทางปู่แหลมแค่นั้นเอง ถ้าไปเล่นนำคนอื่นสิบ่ถ่ายเพิ่นแล้วบัดนี้เพราะว่า มันนำความเดือดร้อนไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย อันซุมบ่มักหมู่เฮานี่ก็ได้ บัดจักสิไปเดือดร้อนหยังกับคนอื่นนะว่าหมู่ข่อยยังบ่พอใจบ่อยากทำร้ายพี่น้อง อยากทำร้ายหมู่ข่อยทุกรูปแบบ ก็คือข่อยเว้าล่ะสมมุติว่าข่อยไปเล่นกับนายก่อข่อยไปถ่ายคลิปซะ บ่เกิน3มื้อนายก่อก็เว้าให้หมู่ข่อยฟังโลดล่ะว่ามีคนมาหาเอื้อยเด้ คนโทรมาคันแม่นรู้จักว่าเบอร์โทรลาวเนาะคนเฮามันก็ต้องมีเบอร์โทรเนาะสมัยคุมื้อนี้เนาะก็โทรไปรบกวน โทรไปถามเรื่องราวหมู่ข่อยโน่นนี่นั่นเพิ่นก็มาเว้าให้ฟังหมดเนี่ย แล้วก็เลยตัดปัญหาเลยพี่น้อง ก็เลยหาว่า หมู่ข่อยบ่เข้าพี่เข้าพวกกันเนาะ ก็เลยเว้าให้ที่อธิบายให้หน่วยงานที่เพิ่นถามข่อยว่า มันแม่นคือความเขาโทรมาบอกอีหลีบ่ว่ายิ่งโยยโสโอหังบ่เล่นนำไผว่าเจ้าของคัก เขาก็ได้อธิบายให้เพิ่นฟังหมดแล้วทางผู้ใหญ่นะว่ามันบ่แม่นเด้อ ผู้ใดไปมาหาสู่ก็ บ่เชื่อก็ไปสอบถามชาวบ้านเบิ่งโลดว่าบ่ค่อยไปผิดกับไผบ่เนาะ ก็บอกเพิ่นได้แค่นั้นเพิ่นก็เอออย่างนั้นก็ เข้าบ้านเข้าเมืองนะก็ว่าเขาครับคันผู้ใดเล่นนำผมผมก็เล่นนำหมดแหละแต่ผมบ่ได้ถ่าย แล้วก็กรณีสมมุติว่าในบ้านเพิ่นมีบุญบุญนั่นบุญนี่เนาะเพิ่นให้สมทบเงินซอยกันจั่งซี้ ถ้าทางผู้ใหญ่เพิ่นมาบอกข่อยหรือมีซองมาข้อยก็ซอยเพิ่นตลอดพี่น้อง 100 200 300 400 500ก็ว่าถ้าเพิ่นบอกข้อยก็ซอยตลอดเด้ แต่เราบ่ได้ถ่ายพี่น้อง ถ้าชาวบ้านเพิ่นเอาไปแบบว่าไปซอยคน ไปซอยหมู่บ้านพัฒนาหมู่บ้านได้ทำบุญเข้าวัดเข้าวาจั่งซี้นะ แล้วก็ซอยตามกำลังเราเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ยังยกตัวอย่างว่าเพิ่นมาดอนปู่ตาเนาะ เพิ่นมาบนมาบะหรือเพิ่นมาเฮ็ดหยังทำบุญอยู่ดอนปู่ตา ก็ว่าข่อยกับเมียข่อยตีกันฮ้องบ่ได้อยากอายชาวบ้านสร้างความรบกวนให้เพิ่นเวลาไลฟ์สดก็เว้ากากากเว้าใส่ร้ายมาพี่น้องเอ้ย จั่งซี้มันก็บ่ไหวเด้มันบ่แม่นแนวเนาะ ข่อยก็เฮ็ดหยังบ่ได้ข้อยก็มีแต่ได้เฮ็ดคลิปข่อยแบบนี้ล่ะหาเพิ่นผ่านมาเห็นคลิปเพิ่นก็สิเข้าใจในจุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จริงๆแล้วเรือนข่อยนี่ก็ มันก็ห่างเพิ่นอยู่เด้ ที่ข่อย มาเฮ็ดเรือนมานี่ข่อยมาเกี่ยวกับธรรมชาติเบิ่งภูแก่ภูเขาเบิ่งหยังมันก็ห่างเด้ข่อยก็บ่ได้แม่นว่าข่อยไปอยู่ในชุมชนติดกันแบบเรือนติดกันติดกันจั่งซั้นเลยอันนี้เรือนบ่ข่อยก็ห่างกันก็พอสมควรอยู่เห็นว่าก็ได้ แม่นเว้าก็บ่ได้ยินซ้ำในเรือนข่อยนี่เนาะพี่น้อง <laughs> ส่วนมากการทำคลิปบ่ข่อยก็ทำแต่ในเรือนของอ้อมแอ้มคือพี่น้องเห็นนั่นน่ะไผสิไปหาไลฟ์สดห้องอากาศหลังๆนี่น้องมนต์ละฮอดบ่ค่อยได้ไลฟ์สดซ้ำคันสิเว้านะ แล้วบ่ค่อยได้ไลฟ์สดเลย อัน กัดบางที่พี่น้องมันก็สิว่าบ่าวเพชรเอ้ยข่อยละสงสารหมู่เจ้าปล่อยวางซะลูกเอ้ย ปล่อยวางอยู่แม่ ปล่อยวางแต่ว่าคันแม่นเขาถามเกี่ยวกับการทำมาหากินการ เฮ็ดคลิปตีโน่นนี่นั่นก็บ่ได้ว่าถ้าเขามาเว้าแบบนี้เฮาต้องจำเป็นต้องมาตอบใช่ไหมเด้แม่เอ้ย คันผู้เพิ่นเป็นแม่เป็นป้าเพิ่นพิมพ์มาเนาะก็อยากบอกเพิ่นให้เพิ่นเข้าใจว่าถ้าลูกบ่เฮ็ดแบบนี้คนก็ยิ่งมองบ่ค่อยในด้านบ่ดีแย่เข้าไปอีกเด้อแม่เด้อ แม่ต้องเข้าใจบ่ค่อยจุดนี้นำ บ่ค่อยเฮ็ดโซเชียล แม่นอยู่แล้วว่าหากินใน YouTube หากินในโซเชียลแต่ว่าผู้ข่อยก็บ่ได้ไปเว้าให้ผู้ใดเดือดร้อน นี่นะคนมายุแยงในแข่งยั่วผู้ข่อยเว้าใส่ร้ายใส่ไฟเนาะอันบ่แม่นก็ตื่มไปคือยังยกตัวอย่างนี่ข้อยยกตัวอย่างให้เบิ่งว่า เพิ่นมาเฮ็ดหยังดอนตะปูก็ว่าผู้ข่อยไปไลฟ์สดหรือตบตีกันเสียงดังกวนเพิ่น บ่เข้าบ้านเข้าเมืองบ่เคยซอยบ้านซอยเมืองบ่เคยทำบุญนำเพิ่น ผิดกันกับคนในหมู่บ้านบ่ได้พี่น้องบ่มีผู้ใดเอาเลยในหมู่บ้าน <laughs> บ่ขนาดนั้นพุ่นเด้ มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นไปหน้าไปหน้ามาหลังไปไสข้อยขี่รถออกไปเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไปร้านคงร้านค้ามันก็เว้าดี มีแต่คนดีๆพี่น้องเอ้ย ดีจั่งใดว่าที่ดีตรงเพิ่นอัธยาศัยดีกับเฮาถามไทยไปไส อันไปไสลูกหลาไปไหนโน่นนี่นั่นนะก็ปกติคนเฮาเนาะถ้าข่อยย่องเวอร์แล้วก็สิว่าข่อยสร้างภาพเนาะก็เขาเว้าความจริงของมนุษย์ เอาเป็นว่าข่อยบอกเด้อพี่น้องว่าบ่ข่อยบ่ได้ผิดกับชาวบ้านชาวเมือง บ่ได้ไปเฮ็ดเสียงรบกวนอันดังให้ผู้ใดรำคาญเด้อผู้ข่อยก็อยู่กับผู้ข่อยนี่แหละเหตุผลที่น้องมนต์เราเว้าถ้าเราเว้าบ่หล่อน ข่อยก็ขออยู่สามพ่อแม่ลูก อันผู้ข่อยโดนกระทำโดนกระทำอย่างนั้นก็แบบนี้ล่ะเนี่ยเขาเรียกว่าโดนกระทำ คันเฮาเว้าแบบนี้ก็ยังแถมอีกได้ว่าโดนกระทำอะไรโดนกระทำแบบไหนมันเด้ <laughs> ก็นี่ล่ะสิ่งที่เฮาโดนกระทำพี่น้องโดนกระทำทางโซเชียลว่า เฮาบ่ถือกับไผเฮาผิดกับคนไปทั่วทีปทั่วแดน นี่แหละสิ่งที่ ว่าเฮาถือกระทำพี่น้องเฮาก็เฮ็ดจั่งใดได้ เฮาก็ได้ออกคลิปมาเพื่อปกป้องตัวเองแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่นะคลิปนี้ว่าไปกับมาเว้าเรื่องว่า หาว่าผิดกับคนในหมู่บ้านไม่เคยช่วยทำบุญอะไรในหมู่บ้าน แล้วก็อย่างเงี้ยล่ะเวลา ชาวบ้านมาทำบุญที่ดอนปู่ตาก็สร้างเสียงรบกวนเหมือนคนเรียกร้องความสนใจวันเด้พี่น้อง <laughs> มันธรรมดาเลยว่าผู้คนได้เรียกร้องความสนใจอย่างไรอยากเห็นเสียงดังๆออกไปให้คน มานั่นอันนี้นะมาสนใจตัวเองโอ้ยเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วพี่น้องบัดนี้ เอาพี่น้องมื้อนี้ก็พ่อเพชรกับมาเว้าเรื่องว่าหาว่าผิดกับคนในหมู่บ้าน แล้วเว้าซ้ำไปซ้ำมาเด้อพี่น้อง ว่าตั้งกล้องแบบนั้นเลย กะอันใดบ่สุภาพวาจาใดบ่าวเพชรก็ขอโทษขออภัยสิ่งที่ผ่านมา เฮาก็พยายามคำแนะนำดีๆจากพี่น้อง FC ทุกคน ข้อยก็สินำไปปรับปรุงเด้อพี่น้อง คันอันใดเพิ่นแนะนำด้วยใจอีหลีแบบสิ่งดีๆ ข้อยก็เอาไปปรับปรุง คันสิ่งใดที่มันบ่แม่นข้อยก็ปล่อยผ่านอยู่ แต่ว่าคันมันบ่ได้เกี่ยวกับอันนั้น คันทำลายครอบครัวข้อย ข้อยก็จำเป็นต้องพูดคุยกับพี่น้อง เพื่อว่าอาจจะมีพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งที่เพิ่นผ่านมาเห็นคลิปที่เพิ่นเข้าใจผิดมาจากเบิ่งทางอื่น มาเห็นคลิปข่อย เพิ่นอาจจะคิดว่า เออ มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้เนาะ ก็คอยให้พี่น้องเบิ่งแล้วชั่งน้ำหนักเบิ่ง คนเฮามันก็คอยปรับปรุงตัวไปในสิ่งที่ดีขึ้นนะเนาะพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากต่ำลงดอกพี่น้อง ใจของคนเฮาทุกคนบ่มีผู้ใดอยากให้คนมาซังตัวเองดอก คนที่มาพิมพ์ให้พวกข่อยว่าพวกข่อยผิดกับคนอื่นนั่น เจ้าน่ะ ตัวเจ้าเองน่ะเป็นคนแบบใด ข่อยอยากถามเจ้าคืนนะว่า เจ้าอยากให้คนฮักเจ้าหรืออยากให้คนซังเจ้า เจ้าก็ต้องตอบว่าอยากให้คนฮัก พวกข่อยก็คือกัน พวกข่อยก็มีเลือดเนื้อ มีจิตใจ มีความรู้สึกนึกคิด ที่อยากให้คนเอาอกเอาใจ อยากให้คนมาฮักมาแพงคือกันเด้อ ข่อยก็บ่ได้อยากให้คนซัง คันผู้ใดบ่มาเล่นนำข่อยอีหลีก็บ่รู้จักว่าเฮาเป็นนิสัยแบบใด คนเฮามันต้องคบกัน คนทุกคนย่อมอยากให้คนมาฮักมาเอาใจ มาใส่ใจตัวเองทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใดอยากอยู่ในโลกที่บ่มีคนฮักเนาะ ไม่ว่าผู้ใดก็อยากให้คนมาฮักตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มันก็ยาวแล้ว 16 17 นาทีแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแม่พี่น้องที่ยังรับชมคลิปนี้จนจบเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็เข้าใจครอบครัวแน่ สวัสดีครับ